สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 23 นะคะ ตุลาคมนะคะ พศ 2565 นะคะ ดวงคนทั้ง 7 วันค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะรวมถึงในช่วงนี้นะคะ ใครที่ต้องการจะสนับสนุนช่องนะคะ ทาง YouTube เขาก็ได้มีระบบนะคะเรียกว่าเป็นช่องแตงนะคะนะด้านล่างนะคะนะสามารถที่จะเข้าไปกดนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนช่องกันได้นะคะ เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ มาดูนะคะ ชาววันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันอาทิตย์ได้ไพ่สี่ดาบนะคะสี่ดาบหมายถึงการรอคอย รอเวลา รอโอกาส รอสถานการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าการงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะอยู่ในช่วงของการหยุดพักหยุดชะงักนั่นเองนะคะ The Fool นะคะ The Fool นี่มีดวงของการเดินทางนะคะ ชิลๆลันลานะคะ เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ บางคนเดินทางไปตามหมู่เกาะ บางคนเดินทางไปพักผ่อนด้วยนะคะ บางคนเดินทางไปทำงานด้วยนั่นเองนะคะ ไพ่ The Fool นะคะนะเรียกว่าชิลๆลันลานะ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์นะคะ ใครที่เหนื่อยกับงานเบื่องานนะคะ อาจจะมีเรื่องของวางแผนวางโปรแกรมนะคะ จะไปพักผ่อนนั่นเองนะคะ6ดาบนะคะนะเดินทางไปตามสถานที่หมู่เกาะนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ การงานถ้าในช่วงนี้มีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ เรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆ จะเรียกว่าจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอคอยในเรื่องของเวลาและรอโอกาสเท่านั้นเองนะคะ รวมถึงนะคะ ใครที่เหนื่อยๆกับงานเบื่องานนะคะ อยากเปลี่ยนอยากย้ายนะคะ เรียกว่าต้องมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานนะคะ ออกไปสมัครงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะได้มีในเรื่องของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย หรือว่าเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะ การเงินนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะ The Fool นะคะ เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ หรือว่าบางคนการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการเดินทางนะคะ หมดไปกับเสื้อผ้าสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของ ถ้าถามว่าใครที่การเงินตึงๆมืออยู่จะรอดไหมรอดนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค่ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันง้อกันบ้างอย่างงอนกันนานนะคะเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะหรืออาจจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศนะคะพาคนรักพาแฟนนะคะไปพักผ่อนไปตากอากาศนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดสนิทอยู่นะ The Fool นะคะเรียกว่ารักสนุกไม่ผูกพันนะคะสุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ผื่นคันนะคะนะไอจามเป็นหวัดไม่สบายนะคะบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวด้วยนะคะหรือบางคนต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะคิงเหรียญนะคิงเหรียญนี้จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะเดินทางแล้วจะได้ตังค์นะคะเดินทางแล้วจะมีโชคด้วยนะคะคิงเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนตายตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนะคะจะให้โชคค่ะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข4มีเลข0และเลข6นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะชาววันอาทิตย์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับคนตายทำบุญกับโลงศพนะคะซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์นะคะไพ่เดทเลยนะเครียดกดดันอึดอัดใจนะคะทุกข์ใจกังวลใจนะคะรวมถึงไพ่เดทเนี่ยชาววันจันทร์คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะรวมถึงวันนี้นะคะไพ่เดทขึ้นมานี่ชาววันจันทร์วันนี้ค่อนข้างจะดูลึกลับซับซ้อนนะคะอาจจะดูเงียบๆดูขรึมๆด้วยนะคะไพ่ The Empress นะคะดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support นะคะหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะเรียกว่าอาจจะมีผู้หญิงนะคะนะเข้ามาให้การช่วยเหลือเข้ามาให้คำแนะนำอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเด็กถือดาบนะคะมีบ้างความหงุดหงิดความไม่ได้ดังใจนะคะช่วงนี้ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์และคำพูดนะคะบริวารลูกน้องนะคะอาจจะนำพาปัญหานะคะความเหนื่อยกายเหนื่อยใจมาให้นั่นเองนะคะการงานเรียกว่ายังมีความมั่นคงดีนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียให้เลยทีเดียวนะคะเรียกว่าตัวเราเองต้องพร้อมที่จะยอมรับนะคะนะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะเรียกว่านิ่งไว้ก่อนเฉยไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยดีๆขึ้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็เรียกว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะบางคนนี่การเงินหมดไปกับลูกหลานนะบางคนหนี้สินอีลุงตุงนางเลยนะคะแต่วันนี้คุณยังรอดอยู่นะคะจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน support ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีการทำในเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะนะทำประกันชีวิตนะคะหรือว่าบางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของการได้รับข่าวดีนะคะเงินสินไหมเงินทดแทนอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะใครที่อยากจะมีลูกนะไพ่เดทขึ้นมาท้องยากแท้งง่ายนะคะนะใครที่อยากจะมีลูกอาจจะต้องพบแพทย์พบหมอนะคะกินยาปรับฮอร์โมนนะคะปรึกษาหมอนะคะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดสนิทอยู่นะคะสุขภาพนะคะใครที่มีโรคประจำตัวหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงไพ่เดทกับไพ่อิมเพสเนี่ยหมายถึงโรคอ้วนไขมันเบาหวานคอเลสเตอรอลนะคะนะโรคที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินการทานทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นหาเวลาออกกำลังกายบ้าง relax ตัวเองบ้างนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะอาจจะมีในเรื่องของงานขาวดำเข้ามาด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะชาววันจันทร์นะคะสามไม้เท้าสามไม้เท้านี่จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่สามไม้เท้าก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าสามไม้เท้าขึ้นมานะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะบางครั้งหนักนิดเบาหน่อยต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันด้วยนะคะหรือใครที่กำลังอาจจะมองในเรื่องของช่องทางลู่ทางโอกาสการขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะก็เรียกว่าต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะชาววันจันทร์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับเด็กพิการเด็กยากไร้เด็กกำพร้านะคะหรือขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะซึ่งเป็นพระอรหันต์ภายในบ้านนั่นเองนะคะขอพรจากท่านค่ะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะมีเลข3มีเลข3มีเลข3และเลข1นะคะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารนะคะได้ไพ่ Magician นะคะ Magician นี่หมายถึงผู้รู้นะคะชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้นะคะนะเรียกว่า Magician ขึ้นมานะคะคุณมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นหรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะสองเหรียญนะคะมีความภาวะพะวงกังวลใจนะคะจะเอายังไงดีกับปัญหากับสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าต้องประคับประคองไปก่อนนะคะสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะอาจจะเกิดการขัดแย้งกันความไม่เข้าใจกันทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะแตกต่างกันนะคะหรืออาจจะเป็นปัญหาเก่าๆนะคะที่คุณอาจจะต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางนั่นเองนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจสิ่งที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะคะแต่ก็เรียกว่าไม่เกินความสามารถของชาววันอังคารนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ตั้งสตินะคะไม่ว่าจะทำอะไรให้ใจเย็นให้รอบคอบค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะสองเหรียญนี้หมุนเงินเลยนะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อหรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำด้วยนะคะแต่ Magician เนี่ยหาเก่งนะหมดหมดหาได้นะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ในความรักในช่วงนี้นะสามดาบขึ้นมาเจ็บปวดใจเหลือเกินนะคะ ในเรื่องของความรักชาววันอังคารนะ รักๆเลิกๆนะคะ ตัดยังกันยังไม่ขาดนะคะ อาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะสามดาบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเก่าๆนะ ปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆปัญหาที่เคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วพอมีปัญหากันอาจจะขุดคุ้ยเรื่องราวเก่าๆขึ้นมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทะเลาะนะคะส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามกับคนรอบข้างนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีคนมาจีบมาชอบมาพูดมาคุยนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่คนที่ถูกใจคุณนะคะ สุขภาพนะคะ ชาววันอังคารนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบปอดทางเดินหายใจนะคะ หายใจติดๆขัดๆนะคะ บางคนเจ็บทรวงอกเจ็บหัวใจแป๊บๆตกใจใจหวิวๆนะคะ ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะไพ่ The Star นะคะ The Star ช่วงนี้นะชาววันอังคารนะคะ อาจจะมีแผนอยากจะพักผ่อนนะคะนะอยากจะเดินทางไปเรียกว่าพักผ่อนไปตากอากาศไปต่างจังหวัดนะคะ หรืออาจจะอยากจะนอนอยู่ห้องเงียบๆนะคะ อยู่คนเดียวนะคะ ไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครอยากจะคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะคะ The Star เป็นไพ่ของคนที่เรียกว่าบางครั้งโลกส่วนตัวสูงนะคะ ชอบเก็บตัวเงียบนะคะนะแต่ไพ่ The Star ก็ส่งผลดีนะ เพราะว่าชาววันอังคารนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่มักจะสร้างพลังนะคะนะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้นั่นเองค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันนะคะ อย่าลืมบวก1ลบ1นะ เดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะ แล้วชาววันอังคารวันนี้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านกิจการร้านค้าให้ดีเลยนะคะ จะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคค่ะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข1มีเลข2และเลข3นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธนะคะ ได้เด็กถือไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะนะโอกาสดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ หรือเด็กถือไม้เท้าบางคนมีดวงของการเดินทางนะ เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ เดินทางไปขอบขอบประเทศไทยนะคะ เด็กถือไม้เท้าเป็นคนที่เรียกว่าชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้นะคะ ชอบศึกษาหาวิชาความรู้ให้กับตัวเองนะคะก้าวถ้วยยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์รายล้อมรอบตัวกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเปรมปีเลยนะคะ ชาววันพุธยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะไพ่ The Emperor นะคะ จะเกี่ยวข้องกับภาษาต่างชาติต่างประเทศการเรียนรู้นะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนใหญ่คนโตคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจมีบารมีนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปหน่วยงานราชการเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ เดินทางไปขอความช่วยเหลือนะคะนะจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเดินทางไปขอคำชี้แนะขอคำแนะนำนั่นเองนะคะบางคนอาจจะทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะ เรียกว่าการค้าขายนี่มีออเดอร์เยอะๆเข้ามากันเลยทีเดียวในวันนี้ ส่วนการเงินชาววันพุธนี้การเงินหาเก่งนะคะ ไม่ติดขัดนะ การเงินค่อนข้างจะคล่องเลยทีเดียวในวันนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็เรียกว่าชาววันพุธช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ บางคู่บางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกัน หรือมักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันด้วยค่ะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการปวดปวดเมื่อยๆนะคะ เกิดจากการนั่งนานยืนนานเดินนานมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ อัศวินไม้เท้านะ เดินทางขับเคลื่อนเคลื่อนที่โยกย้ายนะคะ อัศวินไม้เท้านี่เรียกว่าอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะนะชาววันพุธดูเหมือนวันนี้จะมีในเรื่องของความกระตือรือร้นนะคะ ความขวนขวายนะคะนะ หรือการเรียนรู้เกิดขึ้นด้วยนะคะ อัศวินไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข 6 มีเลข 1 มีเลข 9 และเลข 4 นะคะ หรือนะคะ ชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าให้ขอพรนะคะ ในสายพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัส8ไม้เท้าช่องทางลู่ทางโอกาสการงานการขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ บางคนนี้งานเยอะนะคะนะความรับผิดชอบหลายอย่าง บางคนทำงานหลากหลายหน้าที่นะคะ บางคนทำงานมากกว่า1อย่างด้วยนะคะคิงไม้เท้านะคะ ต้องจัดการต้องวางแผนนะคะ ไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะคะคิงไม้เท้านะคะนะบางคนอาจจะทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะ หรือว่าบางคนนะคะคิงไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่นะมีความรับผิดชอบนะคะ Tower นะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนโยกย้ายเพื่อที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบงานแผนงานนะคะ โยกย้าย นู่นนี่นั่นเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของ Tower นี่บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานรับเหมานะงานรับเหมางานก่อสร้างงานทุบตึกงานค้าขายของมือสองนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าจะไม่ส่งผลเสียให้นะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับพวกแก๊สน้ำมันปิโตรเลียมนั่นเองนะคะนะ ก็เรียกว่าการงานมั่นคงดีนะคะ ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันพฤหัสวันนี้นะ เงินคุณหาเก่งนะคะ ได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ แต่ก็เรียกว่ามีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะ บางครั้งนะคะ เรียกว่าเสียเงินแบบไม่คาดคิดนะคะนะ Tower เนี่ยอาจจะหมดไปกับการต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยต่อเติมกิจการร้านค้าหลังคารั่วนะคะนะท่อน้ำแตกนะคะ ฝาบ้านร้าวอะไรพวกนี้นะคะ เรียกว่ามีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินนะ เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้อาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับปัญหานั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้จะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเรียนความมั่นคงอนาคตให้กับตัวเองมากกว่าค่ะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ เรียกว่า วันนี้ทานน้ำเยอะๆนะ ชาววันพฤหัสดูเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของระบบน้ำในร่างกายนะคะนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของอาหารเป็นพิษท้องร่วงท้องเสียเกิดขึ้นนะคะนะ คลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้นะคะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของพวกต่อมนะคะ ต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์นะคะ ต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ ราชินีถ้วย ราชินีถ้วยหมายถึงการใจจดใจจ่อ การรอคอยเวลา รอคอยโอกาส รอดูสถานการณ์สิ่งต่างๆ หรือว่าบางคนอาจจะกำลังคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ราชินีถ้วยช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้ใจเย็นอย่าวู่วามค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะ รวมถึงชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะ ทำบุญโดยการสร้างเมรุนะคะ สร้างเมรุ สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างกำแพงวัดนะคะนะ หรือสร้างโรงพยาบาลก็ได้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพฤหัสค่ะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข1 มีเลข8 มีเลข5 และเลข3นะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่2ดาบเลยนะ 2ดาบเนี่ยหมายถึงความคลุมเครือ ค้างคา คาราคาซัง ยืดเยื้อปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ บางครั้งไม่อยากจะรับรู้อะไรเลยนะคะ 2ดาบเห็นไหมเป็นไพ่ของการปิดตานะคะ ไม่อยากจะรับรู้ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะนะ อยากจะแบบนั่งเงียบๆชายทะเลนะคะ อยากจะอยู่แบบสันโดษนะคะ อยากจะหยุดพักความคิดสักแป๊บหนึ่งนะคะนะ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ไพ่2ดาบนะ แต่ถ้าในด้านดีนะคะ จะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะนะ 2ดาบเกี่ยวข้องกับออนไลน์ได้นะคะ 5ดาบเครียดอึดอัดใจกังวลใจปัญหาสิ่งต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะ และไพ่5ดาบนะคะ เรียกว่าบางครั้งนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะ ดูเหมือนทำอยู่คนเดียวนะคะ ต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ต้องลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลย และ5ดาบ2ดาบระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน การมีปัญหา มีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกัน ทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะไม่ลงรอยกันนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการขัดแข้งขัดขากันเกิดขึ้น ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่กับคนใหญ่คนโตนะคะ กับคนที่เขามีตำแหน่งมีอำนาจและบารมีด้วยนะคะ Hermit นะคะ เรียกว่าทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้นะคะ จะทำอะไรให้ใจเย็นนะคะ ทุกอย่างมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะนะ มีทางออกที่ดีเกิดขึ้นอะไรที่เราไม่รู้นะคะ มองหาผู้รู้นะคะ คนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะ เขาอาจจะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำดีๆกับเราได้นะคะนะ อย่าอีโก้สูง อย่าเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง อย่ายึดมั่นในอุดมการณ์ในอุดมคติของตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงพัฒนานะคะ ตัวเองนั่นเองนะคะ ตรงไหนที่ดีอยู่แล้วอันนี้เราก็ไม่ต้องนะคะนะ ส่วนตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีมีคนบอกคนกล่าวมาเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันศุกร์การเงินค่อนข้างจะตึงนะ ชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้อาจจะดูเหมือนอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่นะคะ โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ หรือเครื่องมือสื่อสารมันอาจจะเกิดการเจ๊งต้องให้ซ่อมต้องให้เปลี่ยนนะคะ ก็เรียกว่าการเงินมันก็เลยตึงๆนะคะ บางคนต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือนอกระบบนะคะ หรือวันนี้ถ้ามีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆเข้ามาอ่านให้ดีดูให้รอบคอบก่อนนะคะเรียกว่าระมัดระวังตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โกรธกันงอนกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันรักๆเลิกๆค่ะ ยังตัดกันไม่ขาดด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยอะไรได้หลายอย่างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่าถ้าใจเย็นแล้วหันหน้าปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะ เปิดใจคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการ พากันนะคะ จูงมือกันไปเปลี่ยนบรรยากาศนะ ปรับความเข้าใจกันก็ได้นะคะ จูงมือพากันไปทำบุญร่วมกันก็ได้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนโสดนะ วันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณโสดสนิทนะคะ หรือถ้าใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการศึกษาคบหาดูใจกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการถูกกีดกันจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้าง ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักนะคะสุขภาพชาววันศุกร์นะคะ เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้นะ ท้องอืดท้องเฟ้อกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อย หรือว่าบางคนนี้เขาเรียกว่าเป็นโรคคนแก่นะคะนะ ปวดแข้งปวดขานะคะ ปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะนะ เจ็บตามเข่าข้อไปหมดในช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอตรวจสุขภาพ บางคนนี้อาจจะเป็นโรคเกาต์ด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ The Fool นะคะ The Fool นี้ต้องปล่อยวางนะคะ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆได้ในทันท่วงทีนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่า The Fool บางครั้งเราต้องทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครนะ The Fool นี้ต้องใจกล้าบ้าบิ่น กล้าได้กล้าเสียนะคะนะ เรียกว่าต้องพร้อมที่จะเปิดรับโอกาสนะคะ แล้วก็เปิดรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆ ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ชาววันศุกร์นะคะ ถ้าจะทำบุญหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับพวกผ้าไตรจีวรนะคะนะ หรือทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดก็ได้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีค่ะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข0 มีเลข2 มีเลข5 และเลข9นะคะ สำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์นะคะสามไม้เท้าสามไม้เท้านี่เรียกว่า ความรับผิดชอบค่อนข้างจะหลายสิ่งหลายอย่างนะและสามไม้เท้ามีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางลงพื้นที่เดินทางออกนอกพื้นที่เดินทางไกลนะคะบางคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยนะคะนะสามไม้เท้านะคะบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแต่อาจจะกำลังมองหางานใหม่นะคะนะงานใหม่ในที่นี้หมายถึงจะได้มีรายได้เสริมเข้ามานะคะงานจ็อบอะไรพวกนี้นะคะ8ดาบนะคะมีบ้างความเครียดความกังวลความอึดอัดใจความไม่ได้ดังใจนะคะ8ดาบอาจจะมีในเรื่องของการเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับมิตรที่เราไว้ใจนะคะหรือ8ดาบอาจจะมีบ้างการถูกนินทาการให้ร้ายใส่ร้ายนะคะไม่ต้องฟังทุกเรื่องนะคะนะเรียกว่าฟังและปล่อยวางนะคะแล้วก็ไม่ต้องเก็บมาคิดทุกเรื่องด้วยนะคะนะเรียกว่า ชาววันเสาร์เป็นคนที่ขี้น้อยใจอ่ะแล้วคิดเล็กคิดน้อยคิดทุกเรื่องคิดทุกอย่างนะคะสเตนนะคะต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องอดทนต้องฝ่าฟันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะหรือวันนี้คุณอาจจะเจอกับลูกค้าที่เขาค่อนข้างจะมีอีโก้สูงนะคะค่อนข้างจะเรื่องมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าใช้ในเรื่องของไหวพริบสติปัญญาในการ แก้ไขปัญหาในการคิดนะคะแล้วก็ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบเอาความใจเย็นเข้าลูบนะคะเรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้างความคิดเห็นที่อาจจะแบบแตกต่างกันนะคะทุกอย่างต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนการเงินนะคะชาววันเสาร์นะการเงินเนี่ยคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะแต่คุณก็เป็นคนที่ใช้เก่งนะคะบางคนนี่เรียกว่ารับมาจ่ายไปกันเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ยังเอาตัวเองรอดอยู่ค่ะในเรื่องของความรักนะคะความรักชาววันเสาร์ไม่โดดเด่นนะความรักช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะห่างเหินกันนะคะอยู่ห่างไกลกันนะคะนะบางคนเครียดกับงานนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้ความรักมันเงียบๆเหงาๆนะคะพูดคุยอะไรกันบางครั้งไม่ค่อยจะเข้าหูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนิดหนึ่งในเรื่องของความรักนะคะส่วนคนโสดนะคะวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดสนิทนะสเตนนะคะนะโสดนานนะคะนะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนั่นเองนะคะสุขภาพชาววันเสาร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตาปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนบางครั้งเกิดจากความเครียดนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะเด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้การฝึกฝนการพัฒนานะคะความสามารถของตัวเองนั่นเองนะคะและเด็กถือไม้เท้านะคะมีดวงของการเดินทางด้วยนะบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะโชคลาภมาจากเด็กจากกุมารนะคะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข3มีเลข8และเลข8นะคะหรือขอพรนะคะนะกับพระแม่อุมานะคะชาววันเสาร์ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ